วันนี้จะมาแนะนำ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะตอนนี้ในแคปตัว X Series แต่งแบบสไตล์ ล้อแท้ แต่งแนวแนวแบบวัยรุ่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพากันไปดูเลย เดี๋ยวจะพากันไปชมนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง อย่างแรกก่อนเลย จะต้องเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ สุดฮิตเลยนะครับ ณ ตอนนี้ล้อแท้นะครับตัวนี้ เอ็น ไฟว์ อี เอส เอส อี อ่าขอโทษทีนะครับ เอ็น ไฟว์ เอส อี ล้อแท้เลยนะครับ ตัวออฟ จะอยู่ประมาณนี้เลย ยางลาย คล้ายๆตัว Advan นะครับ X Series ตัวนี้จะมี จุดเด่นของเขาก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ไฟ Daylight กระจังหน้าสีดำ ตัวหนังสือสีแดง พร้อมลายสติกเกอร์คาดฝากระโปรง มาในส่วนสเกิร์ตรอบคัน จากโรงงาน เส้นสายสีดำตัดแดง รุ่นนี้จะมีสองสีแค่นั้นนะครับ ขาวกับดำ คันนี้จะทรง โหลดหน้าสองนิ้ว หลังสามนิ้ว ใช้ชุดโหลด สามารถเปลี่ยนกลับคืนมาได้เป็นเหมือนเดิม ปรับขึ้นปรับลงได้ ดุมน็อตสีแดง ปิดดุมสีแดง ปั๊มสีแดง ตัดกับล้อ สี เงาสีดำอันนี้มากเลยนะครับ ด้านหน้าออฟว่าลึกแล้ว เจอด้านหลังลึกกว่า หรือว่าลึกสุดใจดีกว่าครับ นี่ <laughs> ด้านหลังใส่ก้อนโหลดสามนิ้วนะครับ พร้อมตัว ปิดดุมน็อตสีแดง เจ้า X Series ด้านท้ายตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันอย่างเช่นสติกเกอร์คาด สเกิร์ตรอบคันนะ หลบ นิดนึงนะครับ นี่ทีเด็ดจะมีท่อซิ่ง ท่อสแตนเลสเดินทั้งใบ ท่อสแตนเลสเดินทั้งใบแบบนี้เลยนะครับ นี่ ไปชมดูข้างหน้า เดี๋ยวพาไปชมภายในกันว่าภายใน จัดชุดอะไรกันบ้าง ข้างในจะมีเส้นสีแดงโลโก้สีแดงที่พวงมาลัย คันนี้ใส่วัดบูทเพิ่ม แต่ในโปรโมชั่นจะมีดิฟฟี่หกตัวในแบบ โอ บี ดี แบบนี้มาให้ คิ้วคาด X-Series นะครับ ตรงด้านแผงข้าง จะมีคิ้วคาด ในสไตล์ของ X-Series ดำขีดแดง สนใจ ทักเข้ามาถามกันได้นะครับว่า ชุดแต่งแบบนี้ราคาเท่าไหร่ สามารถติดตั้งได้เลยไหม หรือโปรโมชั่น ที่จัดอยู่เป็นแบบไหน ทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ถ้ายังไงขอจบรีวิวตรงนี้ ในส่วนแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอข้างหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม ในช่องกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ